สวัสดีครับพามาดูวิธีการซ่อมแซมแฟริ่งของเวฟร้อยฮะมันแตกมา อันนี้เขาสั่งมาใหม่นะเขาสั่งมาใหม่แต่ว่าการขนส่งนะฮะโยนไปโยนมามันก็แตกครับ ก็เลยจะเอามาปะซ่อมรอยแผลกัน วันนี้จะเอาแบบวิธีง่ายๆง่ายที่สุดเลย ให้เราไปหาอ่าพวก เขาเรียกว่าไงล่ะไอ ตัวติดนะอืมแล็กซีนนะฮะมาติดเสียก่อนเพื่อไม่ให้มันอ้าจนเกินไปเพื่อล็อกตำแหน่งไว้ หลังจากนั้นไปหาลวดมาลวดมัดเหล็กเส้นเล็กๆของเรานะฮะ เอามาพับเป็นขดเป็นขดนะ เป็นขดเหมือนกับขั้นบันไดนะฮะรูปตัวเอสโค้งไปโค้งมาอย่างเงี้ย ก็ตามในคลิปเลยนะฮะ ก็จะทำเป็นสองนะฮะสองตัวนะมันแตกประมาณสองจุดนะจุดนี้คือจุดหนึ่งและอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวติดตามกันว่ามันเป็นจุดไหน พอเราตัดเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ดัดให้มันเข้ารูปเข้าทรงหลังจากนั้นก็ไปลนไฟใช้แก๊สกระป๋องในการเป่า แก๊สกระป๋องก็ไปหาซื้อเอามีขายในร้านสะดวกซื้อไม่ว่าจะเป็น เซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าพวกห้างบิ๊กซีโลตัสต่างๆมีขายหมดนะ หลังจากที่มันร้อนร้อนแล้วลวดมันแดงก็เอามาใส่เลยฮะประคองประคบเข้าไป เนี่ยฮะ ทำแบบนี้นะก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีเลยนะที่เอาไว้ใช้ซ่อมกันนะง่ายๆง่ายที่สุดแล้ว เนี่ยฮะ หลังจากนั้นก็รอให้ตัวพลาสติกมันแห้งครับ อันนี้ผมกดลึกนิดนึงนะเพราะว่าแผลมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะ กลัวมันจะลงไม่ลึกแล้วมันจะไม่อยู่อย่างเงี้ย ด้านนอกเนี่ยก็จะมีร่องรอยนิดนึงนะ ส่วนตัวนี้นะก็เป็นจุดที่สองนะฮะที่เราจะทำ อันนี้ก็ ทำเหมือนกันฮะทำเป็นขดนะฮะทำเป็นขดโค้งไปโค้งมา ลวดเริ่มแดงก็แปะลงไปครับ ฝั่งนี้ผมจะแปะลงไม่เยอะนะ แปะลงนิดเดียวนะฮะแปะลงนิดเดียวเพราะฉะนั้นก็ฝั่งนี้เนี่ย ตัวด้านนอกมันจะไม่เห็นรอยปะนะฮะมันก็จะเนียนนิดนึง หลังจากนั้นก็ใช้กาวมหาอุดครับมาแปะติดเอาไว้ ลูบเข้าไปเลยส่วนอันนี้เนี่ยผมจะทำการ ที่แรกนะ ว่าจะพ่นสีใหม่ แบบจะเอาแบบยาแนวปุ๊บแล้วก็ขัดขัดขัดแล้วก็พ่นสีใหม่ ก็เลยคิดไปคิดมาไม่ดีกว่านะฮะก็จะ ใช้น้ำยา ในการขัดไม่ใช่น้ำยาหรอกมันเป็นน้ำมันสนนะเอามาขัดไอ้ตรงแผลที่มันบวมออกมาแล้วก็ อ่าขัดพวก เหมือนมันไม่เงานะเพื่อนๆ โดนความร้อนนะ น่าจะเป็นที่แล็กซีนหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อ๋อเป็นกาวแล็กซีนนะฮะมันหลุดล่อนนะมันหลุดล่อนเมื่อโดนความร้อนแล้วมันหลุดล่อนออกมานี่ฮะหลังจากที่เราเช็ดออกมาแล้วก็จะมีประมาณนี้ฮะ ก็จะมีร่องรอยนิดนึงนะ นะมีรอยขดสปริงนิดนึงแต่ว่าก็ถือว่าดีอยู่ฮะเพื่อนๆถ้าจะให้เนียนกว่านี้เนี่ยต้องใช้ สีโป๊มาโป๊แล้วก็ขัดพ่นสีใหม่นะฮะเนียนแน่นอนครับเนียนกิ๊บแน่นอน แต่อันนี้ก็เอาวิธีนี้เนี่ยถ้าหากมองไกลๆเนี่ยไม่ คือไม่เล็งตรงๆเนี่ย จะแบบผ่านๆตาเลยนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้ครับหลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วฮะ นี่ฮะร่องรอยอันนี้ถ้ามองไกลๆนะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะฮะ เห็นไหมเนี่ยฮะ ถ้าหากไม่ ดูชัดๆเนี่ย แทบจะไม่รู้เลยว่ามันมีรอยปะครับไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะฝั่งนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราใช้ในการซ่อมแฟริ่งไม่ว่าจะเป็นแฟริ่งรถมอไซค์หรือ หลายๆรุ่นนะเพื่อนๆนะก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้อันนี้ก็เอา มหาอุดนะฮะมาแลบใส่แลบใส่เพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงให้มันนะฮะแล้วก็ป้องกันลวดหลุดด้วยเพราะบางทีเราใส่เข้าไปไม่ลึกอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสนะ